สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องคำสั่งเบื้องต้นและโครงสร้างของภาษา C Sharp กันครับ ในเรื่องแรกเราจะมาทำความรู้จักภาษา C Sharp กันก่อน ภาษา C Sharp เป็นภาษาโปรแกรมคอมพิวเตอร์ระดับสูงที่ใช้สำหรับเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ ซึ่งได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆ ในปัจจุบัน และเป็นภาษาโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่เหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นสนใจที่จะเขียนโปรแกรม ซึ่งภาษา C Sharp ถูกพัฒนามาจากภาษา C พัดพัด และมีโครงสร้างแบบเชิงวัตถุ โดยใช้โปรแกรม Visual Studio เป็นเครื่องมือสำหรับการพัฒนาโปรแกรมคอมพิวเตอร์ ซึ่งเครื่องมือนี้จะช่วยอำนวยความสะดวกในการพัฒนาโปรแกรมคอมพิวเตอร์ทำให้ผู้เขียนโปรแกรมสามารถพัฒนาโปรแกรมคอมพิวเตอร์ได้อย่างไม่ยากนัก ข้อดีของภาษา C Sharp อันดับแรกภาษา C Sharp เป็นภาษาที่เขียนง่ายไม่ซับซ้อน มีรูปแบบและโครงสร้างภาษาคล้ายกับภาษา C C พัดพัด หรือ Java สอง เป็นภาษาโปรแกรมคอมพิวเตอร์ยุคใหม่ที่ถูกสร้างขึ้นมาภายใต้แนวคิด ดอท เน็ต Framework ซึ่งเป็นแนวคิดที่ได้รับความนิยมสูงในปัจจุบัน สาม สามารถใช้งานบนระบบฮาร์ดแวร์หรือระบบปฏิบัติการที่แตกต่างกันได้อย่างไม่มีปัญหา สี่ เป็นภาษาที่แข็งแรงมีความสมบูรณ์ตามแบบฉบับโครงสร้างเชิงวัตถุ ซึ่งได้มีการนำข้อบกพร่องของภาษาต่างๆ มาปรับแก้ จนออกมาเป็นภาษา C Sharp เครื่องมือสำหรับพัฒนาโปรแกรมภาษา C Sharp ในที่นี้เราจะใช้โปรแกรม Visual Studio Visual Studio เป็นซอฟต์แวร์ประเภท ไอ ดี อี หรือ Integrated Development Environment ซึ่งเป็นการนำแนวคิดการทำงานแบบรวมศูนย์มาใช้ คือทำงานจากวงจรการพัฒนาทั้งหมดให้สะดวกรวดเร็วง่ายดาย ตั้งแต่การเริ่มต้นวิเคราะห์การออกแบบ จนไปถึงการนำไปปรับใช้